ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่แต๊กนะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีจ้า
ครับผม ก็คือแม่แต๊กนี่ฝันดีแล้วอยากบอกมากเลยใช่ไหมครับแม่แต๊กงวดนี้
จ้า อยากเว้า
ครับผมมันยังไงครับในความรู้สึกที่แม่แต๊กเกี่ยวกับนิมิตฝันครับแม่แต๊ก
อ้าว มื้อวานนี้มาปลูกต้นไม้ให้ปู่ก็เลยไหว้ว่าปู่เอ้ยซั้นดอก
ครับ
ให้เด้อมาทำความสะอาดมาตบแต่งก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับแม่
บัดนี้เมื่อคืนฝันว่าได้เห็ด
โอ
ว่าแต่เห็ดดอกบักใหญ่เดะเห็ดปวกตาบ
้
หรือคนไทยเขาเรียกว่าเห็ดโคลน
ครับ อ๋อครับ
บัดนี้แม่ก็มือส้วนจั่งซี้แหล้วเนี่ย
ครับ
ส้วนเอาจั่งซี้เลย
ครับ
ถ้าแม่ฝันแบบนี้ฝันว่าได้เห็ดได้ปลานี่แม่สิสิได้เงินเดะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ทุกครั้ง ถ้าแม่ฝันปกติแม่เป็นคนฝันจำบ่ได้
ครับผม ครับ
นอนดี อยู่กับปู่นอนดี
ครับแม่
จ้า
งวดก่อนนี่คุณแม่ไม่ฝันเลย
บ่บ่ฝันงวดนี้ฝัน
หยุด งวดนี้ฝัน
แล้วสิตีให้พร้อมจ้ะ
โอ้ ยังไงครับแม่ในกรสำหรับความฝันเรา
แม่ก็เอามือส้วนจั่งซี้แม่สิตีห้าห้าเจ็ด
อ๋อ
อืม เพราะว่ามือส้วนจั่งซี้เลย
ส่วนเลยใช่ไหมแม่
จ้าส้วนเอาเลยบัดนี้ ในความฝันนี่เห็ด เห็ดโคลนหรือเห็ด เห็ดปวกบ้านเฮานี่ ดอกบักใหญ่เดะ
ครับ
ค่ะ
แม่เลยว่าป๊าดเกิดเป็นคน ตั้งแต่ความฝันหรือความจริงบ่เคยเห็นเห็ดปวกดอกใหญ่แม่แม่มองไปจั่งซี้นี่
ครับ
เห็ดมันเป็นพืชแต่ว่ามันสิมีดอกหนึ่ง
ครับ
ใหญ่กว่ามือที่แม่ไปส้วนเอาจั่งซี้
ครับแม่
อืม
แม่ไปส้วนเอาจั่งซี้
อืม
บัดนี้แม่ตีห้าห้าเจ็ดเพราะว่ามือแม่ส้วน
ครับ
อืมข้อยก็มักเด้อ
เอาจั่งซี้เลย
อ๋อเออ
57 ข้อยก็มัก
557 เนาะแม่เนาะ
แต่ว่างวดนี้แม่ก็สิซื้อนำอยู่ดอกเพราะว่าแม่ฝันได้
ฝันดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
คันสิซื้อนำผู้อื่นแม่บ่ซื้อ
อืม ครับแม่
อืม
ถ้าแม่สิซื้อแม่สิถูกคือแม่ฝันเอาเอง แล้วก็จำได้
อื
ค่ะ
ก็บอกปู่อยู่เดะว่าปู่เอ้ยลูกนี่โง่คันสิให้ก็ให้ลูกโลดเด้อสิให้ลูกไปตีนั่นตีนี่ตีบ่เป็นก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
มครับ ครับ ครับ ครับ
เว้ากับปู่นะไปเฮ็ด แม่ก็เลยจั่งซี้ล่ะ แม่
อืม
งวดงวดนี้นั่นแม่สิเอาหั้นห้าห้าเจ็ดกับสองศูนย์
ครับ ตัวเดียว โอ้ 557กับ 20
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องปังนำเอาเด้อเขาลงไอ้รุ่นแรกสิสิเบิดแล้วเด้อจ้า
ครับแม่ โอ้
สาวหลงนี่
ครับ
จ้า
ว่านสาวหลงเนาะแม่เนาะ
สารพัดจ้าสารพัดนึก
อืม
พวกของแม่นี่หลายญาติมันเบิด
อืม
แม่ก็คล้องน้ำใส่กระเป๋าน้ำจ้ะ
อืม ครับ ครับ
ญาติมันเบิดรุ่นแรกนี่สิเบิดแล้วเด้อจ้าคาซ่านี่คือบ่ได้เลย
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าสิหมดแล้วจ้ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
น้องน้องคิงเนาะเพิ่นห้อยลูกแก้วว่านสาวหลงแล้วก็อะไรนะไปบอกคนไปบอกคนถูกอะ
จ้าบอกถูกเพิ่นโอนมาให้เลย
โอ้
สองพันห้าจากสวีเดน
โอ
อืม
้
จ้ะเพิ่นบอกให้ถือเพิ่นว่าคำไหนคำนั้น
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสิให้เพิ่นเพิ่นก็ให้ได้จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็เว้ามีสัจจะอยู่
อื
เพิ่นว่าถ้าบอกพี่ถูกนี่
มครับ
พี่จะให้เลยสองพันห้าเพิ่นโอนมาให้เลยแม่จ้ะ
โอนให้เลย
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ลูกสาวว่าอุ้ยแม่หนูดีใจ นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นให้หนูแท้ๆว่าซั่นน้องคิงน่ะแอดมินครูเบน
อื ม ครับ เออ
ผู้ลางคนก็ว่าโชคลาภนำคนท้องนี่สิให้แม่นนะคะ
จ้ะ จ้ะ
เออ
ค่ะ
มีคนโทรมาถามเราเรื่อยอยู่
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
จ้ะ แต่ว่างวดนี้นั่นแม่สิเอานำอยู่ดอก
อืม ครับ
โอ้ย ฝันบ่เคยฝันจำได้แหม
เออ ไม่เคยฝันแบบนี้จัก
งวดนี้โอ้ยเอามือส้วนนั่งคุกเข่าพู้นแหล้วแม่
โอ้
ค่ะ
นั่งคุกเข่ามือส้วนเอาเลย
ครับ
แม่สิตี557เด้อ
อ๋อได้ได้เยอะไหมแม่ในความฝันเห็ดนี่ครับ?
อืม
โว้ยดอกบักใหญ่แหล้วเนาะ
เออ
ดอกเห็นบ่ถังสีเฮาน่ะแหม
ครับ
บานสิแม่ก็นั่งส้วนเอา
ค่ะ
อ๋
หอบจั่งซี้
อืม
อ ครับ
ป๊าดเกิดมาบ่เคยเห็นเห็ดดอกใหญ่ว่ะ
เออ
ตอนแม่มาปลูกต้นไม้
ค่ะ
ก็เลยว่าสาธุเด้อพ่อให้ลูกเด้อซั้นดอกลูกมาทำความสะอาดให้ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าลูกคนโง่เด้อ
เออ
ให้ลูกเด้อก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ฝันเห็นปลากับเห็ดบ่ได้เดะได้เงิน
อื
แต่ว่างวดนี้สิได้ก้อนใหญ่อยู่ดอกเพราะว่าเห็ดมันดอกใหญ่แหม
ม ครับ
ค่ะ
แม่ก็สวนเอาจั่งซี้ล่ะหอบจั่งซี้เลย
อืมอืม
เอาเด้อพี่น้อง
มันฝันแบบเป็นตุเป็นตะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยปกติแม่ฝันจำบ่ได้
เออ
ตื่นตีสองก็ลุกตีสองนี่แม่โอ้ขนชิงลูกเอาเด้อ
ฝันดี
เออน่ะดูขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชม
พี่น้อง แม่น อยู่นี่เว้าเล่นบ่ได้เด้อขนชิงลูกเบิ่งรถแขนแม่เนี่ย
เออ เออ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอ้ย
อืม
อืม
ย่านปางอยู่ดอกงวดนี้สาธุเด้
ครับผม สา
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้นำกันเด้อจ้าเด้อ
ธุๆ ครับ
จ้า
อืมไม่
สาธุนะคะ
สาธุจ้าจ้า
แน่เนาะ ปู่ท่านอาจจะเอ็นดู แล้วก็รักคุณแม่เป็นพิเศษ
จ้า
เพราะคุณแม่เนี่ยคลุกคลีมากกับสถานที่ตรงนี้ ใช่ไหมแม่
แม่นจ้ะ
ทั้งกวาด ทั้งเช็ด ทั้งถู ทั้งปลูก เนาะแม่เนาะ หลายอย่างเลย
จ้า แม่เฮ็ดได้ทุกอย่าง
เออ นะครับผม
ก็บอกปู่เรื่อยอยู่
นะครับ
เอาเด้อพ่อเอ้ยก็ว่าซี้ล่ะเนาะ
ครับ ครับแม่
จ้า
อืม แล้วทีนี้มีเรื่องอยากจะถามเรื่องหนึ่ง
จ้า
นะครับ คุณแม่นี่ได้โทรคุยกับแม่คำแก้วแล้วใช่ไหมแม่
จ้า
แล้วงวดก่อนได้คุยกันไหมครับแม่?
งวดก่อนบ่ได้คุยกัน
อ๋อ
แม่แก้วนี่ถูกหลายงวดแล้วเดะ
ที่เพิ่นให้ 54 เนาะแม่เนาะ
จ้า
54 ตัวเดียวเลย
แม่น
แล้วแม่ได้โชคได้ลาภกับแกไหม 54 งวดก่อน?
แม่บ่ซื้อแม่ซื้อ55กับ44
โอ
อื้ ม ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็เฮ็ดงานนี่ล่ะแต่แม่บ่มักซื้อเลขพร้อมนะ
ย เออแต่
ค่ะ
แม่บ่
งวดนี้เอาคัก ๆ เนาะ
งวดนี้แม่สิเอา
เทิง เทิงบ่แม่นความฝันเจ้าของเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่นแม่เป็นคนบ่มักซื้อเลขนำหมู่
อืม ค่ะ
คันแม่ฝันเอาเองนี่ห่าลางเทื่อแม่ฝันนี่งวดนั้นแม่ไปเล่นนำหมู่อั่นซื้อไว้โดนหลายแหม
อืม
ค่ะ
ซื้ออั่นหวยรัฐบาลนี่ซื้อรัฐบาลนี่ล่ะแต่ว่าซื้อไว้โดน
ครับ ครับ
คือดึงลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ต่องวดจั่งซี้เนาะค่ะ
ก็บ่รู้ จ้าแม่ก็บ่รู้ว่าเจ้าของถูกดอกก็ฝันนี่ล่ะก็ใส่เ
เออ
ค่ะ
อ้าเบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าของถูกบ่รู้
อืม
เออ
เป็นเป็นคนบ่ว่าซื้อบ่สนใจแหมซื้อพอซื้อซื่อๆซี้
อา หยิบไว้แล้วแล้วก็บ่
อ๋อ
บ่ บ่ได้สนใจว่าสิถูกหรือบ่ถูกจั่งซี้เนาะแม่
ไว้ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่รู้ตัวเลย
อื
อืมค่ะ
มครับ
สองสามงวดแล้วที่ว่าบ่รู้ตัวนี่
นี่แหละที่เขาเรียกว่า ถูกแบบไม่รู้ตัว
แม่น
ค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
เราก็เอาไว้ฟังซื่อซื่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้จิตใจบ่ได้ไปจดจ่ออยู่หั้นเราก็มีงานหยังเราก็ไปเฮ็ดซี้แหม
แม่ อื มครับ ครับผม
จ้า
ก็คือไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า แนวทางตัวเลขนี่มันจะออกตัวไหน
จ้า จ้า
เออ
แต่ว่าปู่เพิ่นอยากให้นะค่ะพี่นิว
ครับ
โอ๊ย
เออ
แต่ว่าอืม
แต่ว่าแม่ ฝันเมื่อคืนนี่โอ๊ยเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่ฝันดี
เออ
ปกติสิจำบ่ได้แหม
ครับ
ค่ะ
ครูเบนรีบ
หอบเอาจั่งซี้เลยเดะเห็ดดอกใหญ่น่ะแหม
อืม
ครับๆ เออ
หอบเอาจั่งซี้เลยโอ้ปู่เอ้ยสาธุสาธุ
ครับ อืม ก็คือว่ามาถึงนี่ครูเบนกับคุณแม่นี่รีบมาหาเลย บอกว่าฝันดีแล้วอยากบอกตัวนี้
อยากบอก เอ้าครูเบนได้ยินเสียงแม่เว้าอยู่ในครัวย่างออกมาเลย
ครับผมอืม
ก็เลยบอกโทรหาแม่แก้วว่าซั้นว่า
ครับ
ประสานงานกัน
อื
แม่แก้วว่าโตนี้ว่าซั้นว่า
ม ว่ายังไงแม่ว่ายังไงครับ?
คุณแม่คุณแม่แก้วเลาก็ตีเลขให้พร้อมแม่นบ่ค่ะ
นี่ล่ะตีให้พร้อมแม่แก้วตีให้
เออ โอ
เลาว่าตัวเดี้ยวกันบ่คะแม่
จ้าเลาส่งมาให้เลย
อื
อ๋
ม
ม
ส่งเข้ามาในแชตเลย
อัน
ค่ะ
เอาเลยเด้อว่าซั่น
557
557กับ20
เออ
บ่พลาดเลยแต่ว่าเราตีแม่น
อืม
อื
ค่ะ
แต่ว่าแม่นี่ก็ว่าคนโง่แม่ตีเฮาตีบ่แม่นเด้เว้ยตีเด้อแม่แก้วว่าหนูว่า
ม
ค่ะ
เออ
วันนี้ครูเบนเป่าอยู่โทรศัพท์มาแม่ก็บ่ได้รับแล้วมาเบิ่งแล้วเอาเลยเด้อว่าซั่นว่า
เออ
ก็ค่าเป่าอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
เออ อันนี้แม่แก้วตีให้ 557 กับ 20
จ้า
อืม
อืม
ตีให้
เลาตีเลขแม่นคือหยังนี่
ครับผม
เอาไป
เนาะ
เออ
ถือกนำกันเรื่อย
อ๋อ
วันนั้นก็ฝันว่า อันอันแม่แต๊กนี่ขับรถไปรถโดดน้ำ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มีคนดึงขึ้นมาให้ง่ายๆว่าซั่นห่วยซื้อไว้ถูกบ่รู้ตัวเลย
อืม
เพราะว่าแม่ซื้อแล้วแม่ก็บ่ตั้งหน้าตั้งตาสิไปฟังนำแม่ก็เฮ็ดอย่างอื่นเฉย
ครับ อืมครับ
มันก็โดนไปเองซี้ล่ะครับ
ก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่
ก็เลยกลายเป็นถูกโดยไม่รู้ตัว
แม่น
เออ แอดมินก็อยากถูกโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะแม่ มันเป็นยังไงถูกโดยไม่รู้ตัวเนี่ย
อืม แบบว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วถูกรางวัลที่
เอาซื้อก็บ่ฟัง
1 เนาะ
เออ ครับ
บัดนี้
โอ้ยสาธุถูกซะแม่เนาะ
อืม
สาธุ
อยากให้น้องนิวถูกนำ
ครับ
ค่ะ
ครับแม่ สาธุครับแม่ครับ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะมีเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใคร
จ้ะ บ่
ในการจุดธูป ในความฝัน ในการตีเลข
แม่น
ก็คือจะผิดไปจากคนอื่นเลยใช่ไหมแม่
แม่น
เออ ขนาด
แต่จุดธูปแม่ก็เฮ็ดปิ้นเผา
เออ ปีนเผา
แม่นอยู่พู้นก็จุดปิ้นเผามันก็
ค่ะ
อืม
ถูกเองมัน
มันปีนเผามันถูกเลยใช่ไหมแม่?
แม่นมันเป็นเคล็ดลับแม่
อื
มื้อนั้นแม่จุดได้เท่าใดน้อ
ม
98 บ่ฮึ
เออ 98 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ ถ้าว่า 98 ไม่อยู่ข้างหลัง
ใกล้แล้วมันใกล้แล้วงวดนี้ละ
อืมค่ะ
เออ งวดนี้แหละเนาะแม่เนาะ
มันใกล้แล้วมันสิเป็นของแม่แล้ว
มันใกล้แล้ว ค่ะ
อืมครับ
เมื่อกี้ก็ซื้อ4455ออก
นั่น
อืม
45ซั้นน่ะ
เออ
อืม
ซื้อแต่ 4455
เสียดายเนาะ แม่เอาแต่เลขเบิลเนาะ
อืม
แม่น
แสดงว่าแม่แม่เดาทางถูก
เสียดาย อืมค่ะ
แม่บ่ฝันแม่นึกว่าคันซื้อจั่งซี้มันสิไปเทื่อละแต้มซี้แหม
ค่ะ
แม่ซื้อน่ะ
คันบ่
ก็เลยบ่
อืม
ฝันแม่นบ่ค่ะ
มักซื้อ แม่นแต่ว่าคันเลขเจ้าของนี่ซื้ออยู่
อืม
อืม
คันฝันคักคักค่อยสิหยิบจับไว้เนาะค่ะ
งวดนี้แม่ซื้ออยู่ ใช่คันถ้าแม่ฝันได้นี่แม่สิเอาเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็สิจำเป็นในความฝันเจ้าของก็แม่นผู้นั้นเว้าจั่งซี้ผู้นี้เว้าจั่งซั้นแม่บ่ซื้อเดะ
อืม บ่มักเนาะแม่เนาะ
มันมันเราก็บ่มักซื้อพร้อมล่ะ
มัน ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวรอดูว่า ท้าย ๆ งวดนี้ หรือว่าหลัง ๆ จากไอ้ใกล้ ๆ เลขออกเนาะแม่เนาะ
อืม
ดูว่าแม่นี่จะฝันเพิ่มหรือเปล่า
จ้า
หลังจากปล่อยเลขตัวนี้มาแล้ว เอาไปนอนเสี่ยงนอนทับได้ไหมแม่
แม่น
ลองดูว่าจะฝันดีไหม
แม่สิลองเสี่ยงเบิ่งอยู่
อืม
ค่ะ
วันนี้เพราะว่า โอ้ยแม่ได้เห็ดเห็ดดอกใหญ่อีหลีเดะ
ค่ะ
ครับ
พอถังสีนี่แม่แม่มือตุ้มกอดเอาจั่งซี้แหม
ครับ
เป็นตาออนซอนเนาะแม่เนาะ
งวดนี้สิซื้อนำอยู่โอ้ขนคิงลุกว่ะ
อืม ครับ
แต่ขนคิงลุก
เว้ามาก็อยากกินเห็ดปวกเลย
เออ
แซ่บคือหยังสิได้
เออ
เห็ด
ดอก
เออ
ปวกตาบใหญ่แหม
ใหญ่ใหญ่น่ะอืม
เออ
แต่ว่าในความฝันมันใหญ่โพด
ใหญ่โพดเนาะแม่เนาะ
เพิ่นให้เพิ่นให้ใหญ่แล้วเพิ่นให้แล้ว
ค่ะก้อนใหญ่เนาะ
เออสงสัยจะได้โชคใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่สิเอาอยู่ จ้ะ
แต่ว่าปู่ท่านก็ท่านก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เออ
ถ้าใครได้มาเหมือนกับมาสวดมนต์
ค่ะ อื
ได้มาทำความสะอาด แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยแม่แต๊กอะท่านมาขุดเพื่อที่จะทำสวนอาสมอะค่ะให้สวย
ค่ะ
ครับ
แม่นตกแต่ง
พอทำเสร็จปั๊บเหมือนอาจจะถูกใจปู่ด้วยแหละเพราะท่านปู่อะชอบดอกไม้ชอบต้นไม้ แล้วก็เมื่อวานน่าจะวันก่อน มีคนบอกว่ามาในเกาะแล้วได้กลิ่นหอมของดอกไม้ทั้งทั้งที่ไม่มีใครแบบมีดอกไม้หรืออะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะพอเราคือปู่แบบมาสวดมนต์มาปฏิบัติอ่ะหรือว่ามาทำอ่าสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่แต๊กก็ฝัน
หอม
ครับ
ก็เลยว่า ก็เลยแบบใครที่มาที่นี่ก็ปังกันทั่วหน้า
บ่ตอนตอนแม่ขุด
อืมครับผม
คือ
ดินตอนปลูกอะคิดไปในใจเด้อเอาเด้อปู่เอ้ย
อืมค่ะ
ลูกมาเฮ็ดให้ก็ก็จมปากจมคอไปนั่นล่ะ
ค่ะ
จั่งซั้นล่ะ
อ๋อ ครับ
ให้เพิ่นประทานโชคลาภให้เนาะ
จ้าว่าว่าปู่เอ้
เออ
ค่ะ
ยสิแต่งสวยให้เด้อสิให้ก็ให้ก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะแม่ก็
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
ตกเย็นมาฝันเลย
ฝันจั่งว่า
ค่ะ แล้วก็มีแม่เล็กค่ะ
เออครับ
แม่เล็กที่มาที่เป็นผู้รับเหมา
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่า มาจัดสวน เป็น
ครับ
ค่ะ
จิตอาสามาจัดสวนนะคะ แล้วแม่เล็กเลยอธิษฐานจิตขอขอขอพรปู่อะ
ค่ะ
ได้งานเลยหลักล้าน ได้งานรับเหมาเป็น
โอ้
อืม
หลักล้านเลย
งานรับเหมาหลักล้าน
ใช่
จ้า
นั่น
เนี่ยค่ะแล้วทีเนี้ย
อืม
ปู่เนี่ย ท่านจะชอบต้นไม้ดอกไม้ ท่านก็เลยอธิษฐานจิตว่าได้ก็จะมาจัดสวนให้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็อัศจรรย์นะคือของาน
ครับ
อืม
ได้งาน เออ ขอ
อืม
ค่ะ
โชคก็ได้โชคอ่ะ
ครับ
บ่จำเป็นต้องถูกเลขอย่างเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ
ครูเบนเนาะ
ใช่อ่ะ
เออ
ค่ะอืม
เออ
สุขภาพร่างกายทางด้านการงานเนาะ
แล้ว
ค่ะ
นะครับผม
สุขภาพแม่เล็กเป็นยังไงนะ ที่แกเล่าให้ฟังแม่แต๊ก
เขา แล้วแบบว่าคุยกันไปเนาะแม่ขับรถไปส่งเพิ่นก็คุยกันไปว่า
อืม
มาทีแรกก็หนักขาเดะแม่ก็หนักเดะ
ครับ
ฮ้วย อั่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ก็สิวางเด้อซั้นดอกแม่มาเป่า
ครับ
ทีแรกนี่ปานมัดหินใส่ขานี่ล่ะเนาะแล้วก็แม่ย่างเบิดมื้อค่ะขับรถจั่งซี้
อืม ครับ ครับ
นี่ก็ไปเป่ากับอาจารย์
ครับ
มันทรงเบาอะมื้อนี้ก็ได้เป่าอีก
โอ้ ครับแม่
อืม
น่ะมาเป่า
ครับ
อยากให้มาลองเบิ่ง
อืม ครับ
ก็เว้าก็ที่ว่าแม่ขี้ตั๋วจั่งซี้นะ
ครับแม่
ต้องศึกษาด้วยตัวเองว่าเราเป็นจั่งซี้จั่งซี้แล้วเรามาเฮ็ดกับเพิ่นลองเบิ่ง
ครับผม
ค่ะ
แต่ก่อนแม่ก็บ่ได้เชื่ออิหยังดอกต้อง
ครับ
ต้องมาลองเบิ่ง
ค่ะ
อืม ครับ
เป็นซั้นมันสิได้รู้
ตั้ง GPS มาได้เลยใช่ไหมแม่อาศรมอโรคยา
จ้ะ
จังหวัดบุรีรัมย์
จ้าประโคนชัยจ้ะ
เนาะ ประโคนชัยนะครับผม
จ้ะ
จังหวัดบุรีรัมย์
จ้ะ
นะครับ
แล้วก็แม่เล็กอะค่ะ ที่ครูเบนรู้จักท่านเนาะ
ค่ะ
ท่านจะมีท่านเกิดปีมะโรง
ครับ
ท่านมีเซนส์
อืม
ครับ
แล้วก็แม่น
ครับ
คือตอนเนี้ยท่านได้งานใหญ่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
งานใหญ่แล้วทีเนี้ยเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะให้มาสัมภาษณ์ให้กับพี่น้องด้วย เพราะว่าท่านก็ปังบ่อย เห็นเลข
โอ
ค่ะ
เป็นไปบ้านเล่น
้ครับ
อืม
เห็นเห็นแบบคือเห็นเกี่ยวกับงูเห็นอะไรอ่ะ
เออ
แล้วก็มีโชคบ่อย
อืม
ครับ
งั้นงั้นก็ติดตามนิวน้องน้องนิวไว้
ค่ะ
ครับผมเนาะ
แต่ตอนนี้ท่านได้งานใหญ่ไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วกันโค้ง
เออ
ค่ะ
สุดท้าย
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรา
แม่ก็สิมานอยู่นั่นแหล้วขี่รถมามื้อนั้นเห็นงูเนาะ
ว่า
เออ
ว่าโชคโชคตอนตอนเช้าๆเดะเช้าพอดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สามโมงกว่านี่ล่ะเข้าไปบ้านครูเบน
ครับผม
งูใหญ่ก็ว่าโชคโชคโชคก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
เห็นงู
ครับ
ค่ะ
เลยบอก
แม่เห็นงู
ตัวใหญ่คือบ่แม่
อื
เออ
คือสิแม่น
มครับ เออ
งูหยังบ่รู้ตัวสั้นสั้นป้อมๆตัวบักใหญ่
อืม
ค่ะ
ครับ
ขี่ขี่รถมอไซค์ไฟฟ้ามา
ค่ะ
ก็
อืมครับ
ก็
ก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
ได้มาเสริมโชค ได้มาจุดเทียนพร้อม
ครับ
จ้ะ
นะจะได้ปังกันทั่วหน้าเลย
ผม เออเนาะ เดี๋ยวก็จุดเทียนคำวันที่
จ้ะ
31
จ้ะ
เออ
ท่านผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อสอบถามเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรครูเบนไว้ให้ท้ายคลิป
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเนาะจุดวันที่
จ้ะ
31 มีนานะครับใกล้แล้วใกล้วันแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งวันที่ 7 นะครับท่านผู้ชมก็
อืม
สิ้นเดือนเนาะครูเบนเนาะ
จะเต็มแล้วจะเต็ม
จองไว้
จะเต็ม
แล้วตอนนี้
จะเต็มแล้วค่ะ
แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาช้าหมดอดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ โอเค ให้
โอ
หรือว่า
พี่น้อง
เคครับ
อั่น
ปังๆกันทุกคน
ครับ
แอปไป แอปฟ้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออเป่ามหาระงับเนาะนะครับไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแม่แต๊กมากๆสำหรับแนวทางวันนี้
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมามาดูอีกว่าแม่แต๊กจะฝันดีไหมหลังเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยง
จ้ะแม่สิไปเสี่ยงอยู่
เนาะ ครับครับผมขอบคุณแม่แต๊กมากๆนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สาธ
ครับขอบคุณครับ
ุ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่แต๊กนะคะ 557 แล้วก็ 20 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุก ๆ ท่านนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอให้แม่เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับแม่